ผมชื่ออำนาจทิติธรรมนะฮะในเครือข่ายแล้วก็เพื่อนๆเรียกว่าพี่เคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่จังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้จะมาเอามื้อที่ราชภัฏพื้นที่ตรงนี้ในวันที่ประมาณวันที่สี่ที่ห้าธันวาเราจะมีการจัดกิจกรรมวันดินโลกของของกำแพงเพชรเลยระดมคนมาทำความสะอาดแล้วก็มา กำจัดจอกแหนเพราะว่าไฮไลท์อันหนึ่งของการจัดงานในวันนั้นผมว่าเลขเก้านี่แหละวันนี้อาจจะได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะหาโอกาสก่อนที่เราจะจัดงานทำให้เลขเก้าเนี่ยเกิดความสง่างามบางทีเนี่ยเราเราเห็นว่าเรื่องของการเอามื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่มันกำลังหายไปจาก จากปัจจุบันนี้ซึ่งแต่ก่อนในอดีตก็คือการ ไปเกี่ยวข้าวไปลงแขกกันถ้าในภาคกลางเนาะ เดี๋ยวนี้เราอาศัยเครื่องจักรเราอาศัยเทคโนโลยีจนวิถีแบบบ้านๆการเอามือการไปช่วยกันการไปเอาแรงมันกำลังหายไปแต่เครือข่ายเรายังรักษาไว้มันเป็นอะไรที่ เป็นความสุขเวลาที่เรามาช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนก็มีความสุขที่ได้เห็นการมาให้น้ำใจให้แก่กันนะ คือการเป็นจิตอาสาภาคประชาชนเนี่ยเห็นได้เลยว่าแต่ละคนที่ใส่ผ้าพันคอมีมีหมวกมีผ้าพันคอมาเนี่ย เป็นคนที่สมัครใจที่จะทำงานให้ส่วนรวมที่จะทำงานถวายพระองค์ท่าน ขอเป็นส่วนหนึ่งของการทำความดีเพื่อแผ่นดิน บางคนพูดออกมาเลยว่าไอ้กลุ่มคนอย่างเงี้ยมันยังมีอยู่ในสังคมเหรอที่มาทำงานแล้วไม่ได้คิดค่าตอบแทนต้องเสียค่าน้ำมันเสียเวลามามาร่วม ทำให้กับคนอื่นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่อธิบายยากในเรื่องของของการให้แต่เชื่อได้เลยว่าเครือข่ายที่มาเนี่ยทุกครั้งที่เขากลับไปเนี่ยมาเหมือนมามาถ่ายทอดความสุขซึ่งกันและกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจสันกษาชื่อเล่นชื่อพุทธครับ อยู่ป สาม ครับ อายุเก้าขวบครับ ตอนแรกอะครับ พุทธก็ไม่ค่อยอยากมาทำเท่าไหร่ แม่เขาก็เลยแบบชวนพุทธมา พอมาหลาย ๆ งานก็รู้สึกสนุก ก็เลยอยากมาทำเรื่อย ๆ ครับ ถ้าช่วยเขาครับ เวลาที่เขาเดือดร้อนเราก็ช่วยเขา เวลาที่เราเดือดร้อน เขาก็จะได้มาช่วยเราครับ ก็ช่วยกันไปช่วยกันมาครับ
ตอนนั้นนะคะเรียนจบม หก แล้วก็ไปทำงานต่อที่สวีเดนประมาณ ห้า ปีค่ะ แล้วเราก็กลับมาบ้าน ช่วงนั้นเจอโควิด เราก็เลยหาว่าเราอยากทำอะไร ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงตอบโจทย์เรา ตอนเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ย จะกินจะใช้จ่ายอะไรเงี้ย มันมันไม่มีเหมือนเมืองไทยนะคะ จะมาปลูกมาอะไรงี้ไม่ได้เลย แล้วอยู่บ้านเรามันตรงจุดมากแบบ เราอยากปลูกพริก เราอยากทำอะไรเงี้ยปลูกกินได้เลย อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมกันช่วยกันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เราไม่ต้องเข้ากลุ่มใหญ่ก็ได้ค่ะ เริ่มจากเล็กๆ แล้วเริ่มด้วยตัวเราหรือว่าชวนเพื่อนสองสามคนทำบริเวณใกล้ๆเราก่อนไม่ต้องไปไกลทำให้มันดีตรงจุดของเรา เริ่มจากตัวเราแล้วมันก็จะขยายไปเอง
กิจกรรมการเอามื้อสามัคคีหรือการเอาแรงกันนะคะ ก็คือจะไปสอดคล้องกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะคะ ที่พระองค์ท่านพระราชทานให้เนี่ยเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนอกจากถ้าในระดับตัวตนของเราก็คือการพึ่งตัวเองนะคะ พอเราพึ่งตัวเองได้ก็จะต้องเป็นที่พึ่งพาของคนอื่น นั่นคือการให้การแบ่งปัน มันก็จะกลายเป็นจิตอาสาที่มันโตขึ้นโตขึ้นนะคะ การก้าวเดินของพวกเราอะค่ะ เราถูกสอนมาว่าให้เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ก้าวไป แล้วไม่เดินด้วยทุน เดินด้วยความตั้งใจ เดินด้วยความรัก ความศรัทธาในศาสตร์ของพระองค์ท่าน ยังไงมีความมั่นคงแน่นอน มีความยั่งยืนแน่นอนค่ะ